ฉันประภาวรินทร์ ไร่ศัตรูไพรอดีตรับราชการครู ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปี เราก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันมาตลอดงั้นหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ ทีแรกมันผอมก่อนค่ะ ผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะ พอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะ บวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลย ก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ ก็เลยมาโชคดีค่ะ ที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิติน ลองดู ดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหม แกบอกว่า มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่ามันได้ผลดีมาก ไม่เอาวันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะ ลุงขึ้นมาอีกค่ะ มาหาดิฉัน3 วันติดติด จนฉันเกิดความแบบรำคาญ คือเราไม่อยากพูดอ่ะ คือเราอยากนอนมากกว่า แกก็บังคับให้ดิฉันทาน ก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ลองก็ลองนะ ก็ลองดูครั้งสุดท้ายแบบ พอฉันทานไปได้สัก 4-5 วันแรกอะค่ะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะ จากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ ยกไม่ได้เลยค่ะ มันหนักไปทุกส่วนของร่างกายอะ หนักไปหมด ต่อมาอีกประมาณสัก 4-5 วันหลังจากที่มันหนักลงนะคะ มันเริ่มดีขึ้นค่ะ มันเริ่มเบาขึ้น ลุกขึ้นนั่งได้ ไปห้องน้ำได้ แล้วก็ พอทานยาไปได้ประมาณ1 เดือน เราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่า ความดันดิฉันหายไปครั้งแรกนะคะ เบาหวานลดลงจาก 200 กว่าก็เหลือแค่100 กว่า 140-50 อะไรเราๆนี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีก ดิฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะ พอทานได้ชุดแรกหมด เอาชุดที่2ต่อ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของดิฉันดีขึ้น แล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติ แล้วก็ไปทำมาค้าขายได้นะคะ แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่ โดยคุณหมอนัดค่ะ เมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่ ทานมาติดต่อกันมาถึงนี่ก็ 8 ชุดแล้วค่ะ ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้น ได้กับตัวดิฉันเอง ซึ่งไม่มีความหวังแล้ว แต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่